สวัสดีครับ ทาสแมวทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากให้ทุกคนฟังให้จบนะครับ เพราะข้อมูลในคลิปนี้อาจจะช่วยชีวิตลูกรักในบ้านของคุณได้จริง ๆ ครับ หลายคนมักจะบอกว่า แมวที่บ้านแข็งแรงดี ไม่เห็นเขาจะเป็นอะไรเลย แต่เชื่อไหมครับ หลายคนดูไม่ออกว่าจริง ๆ แล้ว น้องกำลังป่วยอยู่ครับ กว่าน้องจะเริ่มแสดงอาการออกมาให้เราเห็นชัดๆ บางทีมันก็เกือบจะสายเกินไปแล้วครับ นั่นเพราะตามสัญชาตญาณสัตว์นักล่า แมวเขาจะเก็บอาการเก่งมากครับ เขาจะไม่ยอมแสดงความอ่อนแอออกมาให้ใครเห็นง่าย ๆ ครับ เพราะกว่าเราจะรู้ตัวว่าเขาซึม นั่นแปลว่าเขาทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ ครับ วันนี้ช่องเมาส์แมวเลยจะมาบอกวิธีการดูแมวเบื้องต้น วิธีเช็คสุขภาพที่ทาสแมวทุกคนต้องรู้ ตั้งแต่ท่านอน สีเหงือก ไปจนถึงการเลือกอาหารดูแลเขาให้ถูกวิธี เพื่อให้เรารู้ก่อนและพาไปหาหมอได้ทันเวลา มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกที่สังเกตง่ายที่สุด นั่นคือท่านอนครับ ท่าที่อันตรายมากคือท่ากดหัวเข้ากำแพง ถ้าเห็นน้องยืนหรือนั่งเอาหัวพิงกำแพงนิ่งๆ นานๆ อย่าเพิ่งขำว่าน้องสำนึกผิดนะครับ สัญญาณนี้บอกถึงความผิดปกติของระบบประสาทหรือสมอง ต้องรีบพาไปหาหมอด่วนที่สุดครับ แต่มีอีกอาการหนึ่งที่ผมเคยเจอมากับตัว และมันน่ากังวลมากครับ คืออาการตัวพับตัวอ่อน น้องปลวกเปียกไปทั้งตัวเหมือนไม่มีแรงจะทรงตัวเลยครับ ตอนนั้นผมใจเสียมาก นึกว่าน้องสีน้ำตาลของผมจะไม่ไหวซะแล้ว ผมรีบพาไปหาสัตวแพทย์แถวบ้านทันที คุณหมอสันนิษฐานว่าน้องอาจจะไปเล่นคางคก หรือพวกแมลงสาบหลังบ้านมาแล้วเกิดอาการแพ้ครับ คุณหมอก็จัดการฉีดยารักษาตามอาการให้ เชื่อไหมครับ ผ่านไปแค่วันสองวัน จากแมวที่ตัวอ่อนปลวกเปียก กลับมาฟื้นตัวสุขภาพดีเหมือนเดิมเลย และที่แปลกกว่านั้นคือ หลังจากหายป่วย เขากลายเป็นแมวที่ติดผมหนักกว่าเดิมเยอะมากครับ เหมือนเขาขอบคุณที่เราพาเขาไปรักษาได้ทันเวลา จะเดินไปไหนก็ต้องตาม จะนอนก็ต้องมาซุกตัวมุดเข้าหาตลอด นี่แหละครับ คือผลลัพธ์ของการที่เราเอะใจ และพาไปหาหมอไว นอกจากจะช่วยให้เขาหายป่วยได้ทัน ยังได้ความรักและความผูกพันกลับมาแบบที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ นอกจากท่านอนแล้ว ยังมีอีก 2 จุดที่ผมอยากให้ทุกคนลองทดลองดูตอนนี้เลยครับ จุดแรกคือการเช็คภาวะขาดน้ำ วิธีง่ายๆ คือ ลองดึงหนังคอเขาขึ้นมาเบาๆ แล้วปล่อยครับ ถ้าสุขภาพดี หนังจะเด้งกลับคืนที่ทันที แต่ถ้าดึงขึ้นมาแล้วหนังค้างอยู่อย่างนั้น หรือคืนตัวช้ามาก แปลว่าน้องเริ่มวิกฤต ขาดน้ำรุนแรงแล้วครับ จุดที่ 2 ลองเปิดปากดูสีเหงือกของเขาบ้างครับ ปกติเหงือกแมวต้องเป็นสีชมพูระเรื่อดูชุ่มชื้นครับ แต่ถ้าเปิดมาแล้วเห็นเหงือกสีซีดเป็นสีขาว หรือเหลืองอ๋อย นั่นคือสัญญาณเตือนว่าระบบเลือดหรือตับมีปัญหาใหญ่แล้วครับ แล้วถ้าเช็คแล้วเจอว่าหนังไม่คืนตัว หรือเหงือกซีด ต้องทำยังไงต่อ อันดับแรกตั้งสติก่อนครับพี่น้อง การเอาน้ำให้กินเองอย่างเดียว บางทีมันไม่ทันครับ เพราะว่าแมวที่ป่วยหนักเขามักจะเบื่อน้ำเบื่ออาหารอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องทำคือ รีบพาไปหาหมอให้ไวที่สุดครับ เพราะคุณหมอจะช่วยเติมน้ำเข้าเส้นเลือด หรือใต้ผิวหนังให้ได้ทันที สำคัญมากนะครับ อย่าพยายามกรอกน้ำเองแรงๆ ในตอนที่เขามีอาการปวกเปียก เพราะน้ำอาจจะเข้าปอดจนกลายเป็นปอดอักเสบ เรื่องใหญ่กว่าเดิมอีกครับ จำเคสน้องสีน้ำตาลของผมได้ไหมครับ ถ้าผมมัวแต่นั่งรอดูอาการ หรือรอให้น้องกินน้ำเอง วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เห็นน้องมาเดินคลอเคลียแบบนี้แล้วก็ได้ ดังนั้นถ้าเจอสัญญาณเตือน หมอคือคำตอบเดียวที่ชัวร์ที่สุดครับ
มาถึงเรื่องที่หลายคนกังวล คือเรื่องค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแมวครับ ผมบอกเลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปไล่ซื้อของแพงๆ ตามใครเขาหรอกครับ ของดีราคา0 บาท บ้านเรามีเยอะแยะ อย่างรากตำแยแมวเนี่ย ขึ้นอยู่ตามข้างรั้ว หรือตามที่รกร้างหลังบ้านเราในประเทศไทยนี่แหละครับ เวลาไปถอนเลือกต้นที่ดูสดๆ หน่อยนะครับ ถอนมาทั้งรากเลย แล้วเอามาล้างดินออกให้สะอาดที่สุด ล้างผ่านน้ำหลายๆ รอบ ให้มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีปนเปื้อน นี่คือสุดยอดสมุนไพรที่ช่วยให้เขาผ่อนคลาย และช่วยขับก้อนขนได้ดีที่สุด โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับ หรือถ้าใครพอมีพื้นที่หน่อย จะปลูกต้นไผ่เงิน หรือต้นอ่อนข้าวสาลีไว้ให้เขาสลับกันแทะบ้างก็ได้ครับ เมล็ดข้าวสาลีถุงหนึ่งไม่กี่สิบบาท ปลูกได้ต้องหลายรอบ ประหยัดกว่าไปซื้อแบบสำเร็จรูปเยอะเลยครับ ส่วนผักในครัวอย่างผักกาดขาวหรือข้าวโพด ผมขอย้ำเรื่องยาฆ่าแมลงอีกรอบนะ ถ้าจะให้น้องกินต้องต้มให้สุกนะครับ เพื่อให้เขาย่อยง่าย และต้องล้างให้ชัวร์ว่าคลีนจริง ๆ ที่สำคัญคือห้ามปรุงรส ห้ามใส่เกลือหรือซอสเด็ดขาด เพื่อ save ไตของลูกเราในระยะยาวครับ
อีกเรื่องที่สำคัญ ไม่แพ้เรื่องอาหารเลย คือเรื่องสุขภาพจิตครับ แมวเป็นสัตว์นักล่าตามสัญชาตญาณ การที่เขาได้กระโดด ได้วิ่งไล่จับ มันไม่ใช่แค่เรื่องสนุกนะ แต่มันช่วยลดความเครียด และทำให้ระบบในร่างกายทำงานได้ปกติครับ แต่คุณสังเกตเห็น น้องแมวที่เคยร่าเริง อยู่ๆก็เริ่มนิ่งผิดปกติ ไม่ยอมเล่นแม้จะเอาของโปรดมาล่อ นั่นแหละครับ คือหนึ่งในสัญญาณเตือน ว่าเขาอาจจะกำลังป่วยซ่อนอยู่ข้างในครับ ลองเจียดเวลาแค่วันละ 10ถึง15 นาที มาเล่นกับเขาดูครับ นอกจากจะช่วยเรื่องสุขภาพกายแล้ว มันยังทำให้เขารักและติดเรามากขึ้น เหมือนน้องสีน้ำตาลของผม ที่ตอนนี้เดินตามเป็นเงาเลยครับ ความผูกพันนี่แหละครับ ที่จะทำให้เราเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกติของเขาได้ไวที่สุดครับ สรุปนะครับ การสังเกตท่านอน สีเหงือก และภาวะขาดน้ำ คืออาวุธสำคัญที่ทาสแมวอย่างเราต้องมีติดตัวไว้ครับ ถ้าเห็นอะไรที่มันเอะใจ ให้รีบพาไปปรึกษาคุณหมอนะครับ อย่ารอจนสายเกินไป สิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้ ผมตั้งใจให้เป็นวิทยาทานสำหรับทุกคน เพื่อให้เพื่อนสี่ขาของเรามีสุขภาพที่ดี และอยู่กับเราไปนานๆ ครับ เราเลือกของที่ดีและปลอดภัยตามกำลังที่เราไหว แค่นี้เขาก็มีความสุขที่สุดแล้วครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ผมจะตั้งใจทำเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป เพื่อเป็นประโยชน์ต่อแมวตัวอื่นๆ ด้วยครับ ดูแลน้องแมวด้วยความรักนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ